เดี๋ยวนอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นอีกนะครับพี่กอบ
กระเป๋าได้แล้วค่ะ
หยุด ไม่มีใครซื้อขายอะไรในบ้านนี้ทั้งนั้นอะ บ้านเนี้ยไม่มีใครซื้อเครื่องกรองน้ำคุณหรอก กลับไปก่อนดีกว่า
อะ นั่งนิ่งอยู่ได้เจ้าของบ้านเขาไล่แล้วไปแด้
ไม่ต้องไปไหนหรอกโจ๊กอยู่กับพี่ที่นี่นั่นแหละเพราะว่าบ้านเนี้ยพี่อ่ะใหญ่ที่สุด
ตัวเหรอครับ
ไม่ใช่เวลาตลกโจ๊ก
โทษนะครับคนนี้ใครครับ
สามีพี่เองอะ
อ๋อ ได้กับทอม
เรียกสั้นๆว่าผัวก็ได้
ผมว่าก่อนที่คุณจะซื้ออะไรอะปรึกษาคนที่บ้านหน่อยไหม
ทำไมล่ะนี่ฉันก็กำลังทำเพื่อทุกๆคนในบ้านไงเครื่องกรองน้ำอ่ะมันก็มีประโยชน์สำหรับพวกเราทุกๆคน
ใช่ค่ะมีประโยชน์มากเลยนะคะมีประโยชน์กว่าที่คุณพลอยซื้อกระเป๋าอีก
แต่ผมว่ามันสิ้นเปลืองอะ ของที่มีอยู่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคุณ
นั่นน่ะสิ
แหมไอ้นี่ก็ตามใช่นะ คุณรู้ไหม ว่าน้ำที่เราดื่มอยู่ทุกๆวันนี้มันสกปรกไหนจะตะกอนไหนจะสารเคมีที่มากับท่อประปาถ้าเราสะสมไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็จะยิ่งแก่ลงแก่ลงแก่ลงมันไม่ดีต่อสุขภาพคุณเข้าใจไหม
อ๋อคุณกำลังบอกผมว่าที่คุณแก่ลงเนี่ย เพราะคุณสะสมสารเคมีเหรอ
มันก็เหี่ยวด้วยกันทั้งคู่เนี่ยแหละ ก็ฉันถึงบอกไงล่ะว่าเราต้องซื้อเครื่องใหม่ ไม่รู้ล่ะยังไงฉันก็จะซื้อ
ผมไม่ให้ซื้อ
ฉันจะซื้อ
ผมไม่ซื้อ
ฉันจะซื้อ
ก็บอกว่าไม่ให้ซื้อไง
ฉันจะซื้อไง
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องไงคุณนี่
ซื้อประกันกันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเขาซื้อเครื่องกรองน้ำกัน
เหรอคะ พี่คนนี้เขาขายหลายอย่างจังเลยเนาะ วันนู้นดาวไปบ้านพี่บอลยังเห็นพี่คนนี้เขาขายประกันให้แม่พี่บอลอยู่เลยค่ะ
แกจำผิดหรือเปล่า
ใช่ครับนี่หนูยังเด็กอยู่เลยนะอาจจะจำผิดหรือเปล่าว่าหน้าพี่ไปคล้ายใครหรือเปล่า
ใครบอกหนูเด็กหนูโตแล้วนะ อุ๊ยหล่อ
พูดเด็ก
นี่อย่ามาว่าลูกชายผมนะถึงเขาจะเป็นเด็กอะแต่เขาก็ฉลาดมากอะฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางคนในบ้านนี้ที่ทำอะไรไม่คิดอะ
โจ๊ก พี่ว่าวันนี้โจ๊กกลับไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่ติดต่อไปใหม่วันหลัง
คือถึงแม้ว่าผมจะขายไม่ได้นะครับแต่ว่าผมก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณพี่กอบมากๆเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผมคือผมซึ้งใจมากจริงๆครับ
ดราม่าพอยัง
ครับผมขอตัวก่อนแล้วกันครับ
เนี่ยเดี๋ยว เอาเอกสารกลับไปด้วย นี่ ผมว่ามันต้องเป็นพวก18มงกุฎแน่ๆเลย ไอ้คนขายเครื่องกรองน้ำเนี่ยตัวดีผมเห็นมาเยอะแล้ว ขายตรงบ้างละ ขายของเก๊บ้างละแล้ววันนี้มาแต่โบชัวถ้าคุณจ่ายตังไปแล้วไม่รู้เลยว่าคุณจะได้ของจริงเมื่อไหร่ ฮะแล้วนี่ยายดาวก็ยังบอกเลยว่านี่มันขายประกันด้วยมันขายหลายอย่างเกินไปไหมคุณยังจะไปเชื่อมันอีกเฮ้ย
นี่คุณโจ๊กอะเขาต้องทำงานหลายอย่างเขาต้องหาเงินไปช่วยครอบครัวเขาคุณเนี่ยหัดมองโลกในแง่ดีบ้างได้ไหมคะ
โอ้ยโลกสวยเห็นมันหล่อหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถึงได้ชอบมัน
ก็แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกัน
นี่คุณจะแต่งหน้าผมไปไหนเนี่ยผมเป็นผู้ชายนะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะก็ฉันแต่งหน้าแล้วฉันมั่นใจกว่านี้
มั่นใจว่าเป็นตุ๊ดเหรอ ทำใจตามใจอยากแต่งก็แต่งไปแต่งเสร็จแล้วลบออกให้ด้วยนะผมอายเขา
นี่คุณไปจ่ายตลาดให้หน่อยสิของในตู้เย็นหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกให้พวงจดเอาไว้ว่าต้องการอะไรบ้าง
จดทำไมเสียเวลาเดี๋ยวไปถึงแล้วค่อยโทรไปบอกแล้วกันนะ
โทรทำไมมันเปลืองจดไปนาทีแล้ว
โอ้ยงงจริงเลยคุณนี่ อยากทำอะไรก็ทำตามใจนะตามใจ งั้นผมไปก่อนนะ
เร็วๆ โจ๊กเหรอ วันนี้ว่างไหมอะ
น้องดุ๋มดุ๋ม
ไงพี่เจน
เฮ้ย พี่ถามอะไรหน่อยเดีย
ถามอะไร
ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายแบบไหนแล้วจีบไงถึงจะติด
ฮันแน่ <laughs> จะจีบพี่พวงละสิ <laughs> เฮ้ย ง่ายๆ ชอบก็บอกว่าชอบเขาไปเลยง่ายๆพี่พวงก็ไม่ใช่ผู้หญิงฉลาดอะไรนักหรอก บอกเขาไปตรงๆ เขาถึงเชื่อ
แต่พี่ก็ไม่ใช่คนฉลาดนะแล้วน้องภูมิเขาจะชอบพี่เหรอ
<laughs> คนโง่อยู่กับคนโง่ก็ถูกแล้วไง <laughs>
อันนี้ชมนะ
100% มีความรักถ้างั้น <laughs> ไม่เบาเราอะ <laughs> เฮ้ยไอ หน้าแดงเป็นตูดลิงเลย
พวง มานี่สิ
ค่ะคุณพลอย
ทางสะดวกหรือยัง
ทางสะดวกแล้วค่ะรับรองว่าคุณกอบไปนานแน่ๆค่ะพวงสั่งของไปซะเยอะเลย สงสัยมาแล้วแน่ๆเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะโจ๊ก พี่อ่ะ ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อวานนี้ที่ทำให้โจ๊กไม่สบายใจอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่กอบคือชีวิตผมเจอแบบนี้มาเยอะแล้วครับ คือเมื่อคืนนี้ครับ แม่ผมก็ช็อก